สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ย ตายละ
มา React กับเราแล้วอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้ ตอนในช่วงนี้เราก็จะมา React ของ
GOT7 เนาะ
GOT7 Got The Stage ที่เป็น Special Stage นะคะ
Special Stage ของ GOT7
ใช่ที่ครบรอบ 16
ครบ 16 ล้าน
ล้านวิว แต่ตอนนี้คงจะเกือบ 20 ล้านแล้วใช่ไหม ขอโทษที่มาช้านะคะ
<laughs> โอ้
ก็อันนี้เป็น คลิปที่ 4 ของ
บูมบูมบูม
Boom Boom Boom
บูมคูณ3
ใช่ก็จะมีแจ็คสันยุบยองแล้วก็แบมแบมนะคะ 3 คนมา โอเค งั้นเรามาดูกันเลยเนาะ
มักเน่ มักเน่น้อยของเรา มีแต่คนฮาฮาทั้งนั้นเลย
Hey, you ain't ready for this one.
You ready for this?
Yeah, I'm ready.
G7.
G7 โอ้โห มี G7 ด้วยค่ะ
G7
got7 อัปเกรดเลย
โอ้โหโอ้โหหน้ามาแตกแล้วพยอมเม่
พ่อคุณทุนหัวของฉันยุบยอง
Feeling like a G6, got the game on. 내 없이 고 민해
โอ้
โอ้
ยดูดีดูดีทุกคนเลยอะสามคนเนี้ยวันเนี้ย
ยแจ็คสัน
ไม่
โอ้
ใช่ตอนอื่นไม่ดูดีนะ ดูดีทุกตอนอยู่แล้ว
สแวกอะ
เออแต่เหมือนวันนี้มาแบบ
สแวกเนาะ
charisma หน่อย อันนี้ไม่ charisma อันนี้ไม่ charisma ละ
โอ้โห นี่ ยิงคนข้างๆนี่ไม่ละ
อันนี้ไม่ใช่ละโอ้ยยยองโอ้ยแบมแบมตายแล้ว
หัวคอเคล็ดเลย
คือเล่นได้ hardcore มาก
กินยาไม่น่าจะได้เขย่าขวดแน่นอน
เหมือนไม่เขย่าขวด อุ้ยน่ารัก Let's boom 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 Let's boom boom boom
บูมบูม Let's boom boom boom
ชอบจังอยากว่าเฮ้ยจะไปรูปหัวให้ก่อนน่ารักอันนี้อะไร คุยกับหมา
คุยกับหมา
คุยกับขวดน้ำไม่พอ คุยกับหมาตุ๊กตาอีก
โอ้
แต่ละคน
โห แล้วดู
ไม่ไหวแล้วนะคนนั้นแบบอะ
คนนั้นเหมือนไม่ได้เขย่าขวดจริงๆนะเนี่ย
โอ้โห
โอ้ย
Double way Party all night girl
ไฮพาริโอไน
Party all night อันนี้ไม่ได้ฟังเลยเนี่ย
스트레스는 그까이 거 한눈 팔지 않아
น่ารักจังเลยสามคนเนี้ย
เอ้ยใส่สีแขนอยู่คนละข้างด้วย สีเสื้อ
Let's boom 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 แจ็ค
บูมบูมบูม
มามา come on come on man
ออกมาออกมา
Let's
บูมบูมบูม
Let me do it like boom.
โอ้
ไม่มีใครเล่นด้วยใช่ไหมเนี่ย
เอาทำอะไรผิดเนี่ยผมทำอะไรผิด
อ๋อ
โอ้
ไม่ร้องแล้วเหรออะไร
โซโล่ผมทำอะไรผิด
น่ารัก โอ้ยสามคนนี้น่ารักจังเลยโอ้ดีมากเลยอ่ะ
เอย
ขอแสดงความเสียใจด้วย
ดีมากเลยอ่ะ GOT7
ดีมากเลยคลิปไหนที่มีแบมอยู่จะมีอันนี้ต่อท้ายนะคะแบบเมื่อกี้นี้นะ ใช่
ดีมากเลยเนาะ
ดีมากเลย JYP ก็ น่ารักอ่ะ
น่ารักพี่
พูดได้คำเดียว
Let's boom boom boom
น่ารัก น่ารักคูณสามมากเลย
คูณสาม
<laughs> แบบว่าคือพอถึงท่อนตัวเองอ่ะถึงจะดูแบบเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาไง
ใช่เพราะเขาคนอื่นคือ
พอ intro แบบแค่นั้นแหละ
ไม่ต้องอะไรมาก
ความบ้าออกมากเลย ชอบแบมแบมแรปจังเลย Double B เออ
เอ
Party on night girl
เอ
Let's boom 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 น่ารักทุกคนเลยสามคนนี้ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำนี้แล้วตอนเนี้ย
น่ารักมาก เธอพูดไปหมดแล้วพอ
ไม่มีอะไรจะพูดเลยแต่ว่าแบบ
เพลงนี้ดีอยู่แล้วนะคะ
ใช่ดีอยู่แล้ว อันนี้ก็เหมือนตัดมาท่อนแรปสองคนแล้วก็
ร้อง vocal อีกหนึ่ง
ร้องอีกหนึ่ง เพื่อความลงตัวกันใช่ไหมล่ะ
กรุบกริบกรุบกริบเนาะเพราะพี่
เพลงนี้แจ็คสันแต่งด้วยนี่ รักทุกคนเลยค่ะ <laughs> รักมาก
รู้อยู่ว่ารักพอแล้วค่ะ โอเคค่ะ ดึงกลับมาค่ะดึงกลับมาค่ะ
โอเคมา ค่ะ ก็วันนี้เราก็ได้ react ตัวนี้ไปเนาะแต่ว่าก็รู้สึกอาจจะช้าไปนิดนึงแต่ว่า ยังไงก็เราก็มาแล้วนะคะบูมบูมบูม
บูมบูมบูม
ค่ะวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์และกด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ
ในช่อง SeaSunSand นะคะ
SeaSunSand นะคะ
วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายบูมบูมบูม
บ๊ายบา ย สวัสดีค่ะ
จุ๊จุ๊จุ
Let's boom.
๊